สวัสดีครับ ผมจิรเดชรถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอรถสวยๆแต่งหล่อๆอีกเหมือนเดิมนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับโฉม Gen แปด นะครับผมตัวรถเป็นปี สองพันแปด นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับผม ตกแต่งด้วย part MUGEN รอบคันนะครับล้อแม็กแท้ขอบ ยี่สิบ นะครับผมจัด fitment ให้หล่อๆนะครับ สวยเต็มพอดีซุ้มเลยนะครับ <coughs> สีสันสวยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <coughs> ตัวจริงสวยมากนะครับ หน้าหลังเดิมนะครับ ตัวถังสวยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ fitment หล่อๆเลยนะครับ หาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคันนี้ ตัวจริงสวยมากนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับผม แผงประตูสวยนะครับ ผ้าหลังคาสวยเลยนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ แอร์หลังเย็นนะครับ ภายในเก็บให้ใหม่หมดทั้งชุดเลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้ครบนะครับ ปรับ paddle shift เกียร์นะครับ ปรับเกียร์ที่มือได้เลยบวกลบซ้ายขวานะครับ แอร์เย็นนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ครับ หลังคาสวยใสๆเลยนะครับ รายรายละเอียดตัวรถผมเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างภายใน ต่างๆที่ว่าชำรุดที่ว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนต้องซ่อมผมทำให้ทุกอย่างแล้วนะครับ ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟตัดหมอกใสๆนะครับ ลองดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆนะครับ เครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ซีลต่างๆแท่นเครื่องต่างๆ ท่อต่างๆ ที่ว่าถึงอายุผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ นะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ภาษีพรบต่อให้เป็นปีหกแปดหมดแล้วนะครับ เอาไปคือใช้งานได้เลยครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว Accord คันนี้นะครับผมราคาเปิดไว้ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจหารุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมการันตีรถที่ร้านเราสวยทุกคันนะครับ ตรงปกการันตีครับไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ตลาดรถยนต์ดีชัวร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ล็อก บี หนึ่ง นะครับผม หรือว่าโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญนะครับผม ขอบคุณครับ